คำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด ของเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ วันนี้มีกิจกรรมอีกอันหนึ่ง เป็นกิจกรรม ของวันที่ สิบเอ็ด ก็คือ งานที่จะเข้าวันพรุ่งนี้นะฮะ ก็คือเรื่องการเข้าค่ายอบรม จริยธรรมของ <coughs> วัดประชารัฐนะ หนึ่งตำบล สองวัดประชารัฐจับคู่กับโรงเรียนเรียกวัดประชารัฐกับ กับโรงเรียนนะ วัดประชารัฐสร้างสุขนะร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไข่นก จะจัดกิจกรรมอบรม จริยธรรมนะแก่นักเรียน เป็นเวลาทั้งหมดสี่วันสองค่าย ค่ายละ สองวันหนึ่งคืนนะระดับประถม ก็จะเริ่มพรุ่งนี้คือสิบ สอง สิบสามและระดับมัธยมก็จะเริ่มสิบสี่ สิบห้า อันนี้ก็ขอเจริญพรบอกญาติโยมที่อยู่ในตำบลหนองไข่นกและรับรู้รับทราบ มาร่วมกันเลี้ยงอาหารเลี้ยงน้ำแก่ เด็กๆที่มา เข้าค่ายประพฤติธรรมค้างแรมกันอยู่ที่นี่นะฮะ <coughs> วันนี้จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่หนึ่ง เมื่อวานได้กล่าวไปพูดถึงเรื่องทางสายกลาง ไว้มากมายนะท่านทั้งหลายคงจะพอเข้าใจว่า อะไรที่มันอยู่ตรงกลาง <coughs> มันก็ ไม่ฝักใฝ่ทางซ้ายทางขวานะมันมีโอกาสที่ จะไปถึง จุดหมายคือพ้นทุกข์จุดหมายคือนิพพานนะ ที่พระองค์ทรงอุปมาเหมือนขอนไม้ที่ไหลลงมา ตามลำห้วยตามลำคลองไม่เซซ้ายไม่เซขวา หรือไม่ถูกมนุษย์จับไว้ ท่อนไม้นั้นย่อมไหลไปถึงทะเล นะ เหมือนกันการจะไปสู่นิพพาน พระองค์ก็ทรงตรัสว่าทางสายกลางนี่แหละเป็นไปเพื่อพระนิพพาน พูดถึงมรรคแปดพูดถึง อริยสัจสี่พูดถึงสัมมาประธานสี่อิทธิบาทสี่ มีอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด เป็นต้นนะพระองค์ก็ได้อธิบายไว้แล้วแล้วก็ทรงประกาศไว้ให้ หมู่ภิกษุสงฆ์ทราบแล้วนะ วันนี้เราจะมาถึงตอนที่พระองค์ทรงตรัสว่า <coughs> จักละชาติสงสาร หลังจากพระองค์ทรงประกาศธรรมเนื่องด้วย การปลงสังขารของพระองค์ เป็นการสะเทือนใจของ ภิกษุและก็ พระราชา ญาติโยมทั้งหลายเป็นอันมากที่จะต้องสูญเสีย พระพุทธเจ้าไป แก่พระองค์ทรงตรัสว่าทรงปองทรงปลงสังขารที่เมือง ปวานเจดีย์ หลังจากประชวรมาพอสมควรนะ ในเรื่องนี้พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่าใดที่เราแสดงแล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ธรรมเหล่านั้นพวกเธอพึงเรียนเอาให้ดี พึงเสพให้ทั่วเจริญธรรมให้มากมากเจริญธรรมให้มาก โดยอาการที่พรหมจรรย์พรหมจรรย์คือศาสนานะ พรหมจรรย์คือศาสนานี้จักมั่นคงจักตั้งอยู่ได้ตลอดกาลนาน ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มหาชน เพื่อความสุขแก่มหาชนเพื่ออนุเคราะห์โลกเพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย <coughs> ภิกษุทั้งหลายธรรมเหล่าไหนเล่าที่เราแสดงด้วยปัญญาอันยิ่ง ธรรมเหล่านั้นก็คือสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดและมรรคมีองค์แปด อันนี้พระองค์แสดงทรงละเอียดเลยนะ อันผู้ใดเดินสติปัฏฐานสี่ก็เท่ากับเดินมรรคมีองค์แปดนั่นเองนะ <coughs> ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราจะเตือนท่านทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจง ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด การปรินิพพานของตถาคต จักมีในกาลไม่นานเลย ตถาคตจักปรินิพพานโดยการล่วงไปแห่งสามเดือนนี้นะ ชี้ชัดลงไปเลย สัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มและคนแก่ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้ว ทั้งเล็กและใหญ่ทั้งสุกและทั้งยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้น วัยของเราริบหรี่แล้ว วัยของเราแก่ง่อมแล้ว ชีวิตของเราริบหรี่แล้ว เราจักละพวกเธอไป สรณะของตนเองเราได้ทำไว้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีลเป็นอย่างดี มีความดำริอันตั้งมั่นไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว จักละชาติสงสารทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ต้องไม่ประมาท ไม่ประมาทในอะไร ก็ไม่ประมาทด้วยการมีสติ มีสัมปชัญญะ มีศีล เห็นไหมฮะ <coughs> ถ้าเรามัวประมาทว่า เออ เดี๋ยวก่อนละ รอให้มันแก่ก่อน ค่อยมีศีล ค่อยปฏิบัติธรรม นะ มันก็จะไม่มีโอกาสเลยนะ เพราะว่า เมื่อเรามัวไปรอการเวลาอย่างนั้น พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเป็นผู้ประมาท นะ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง บุรุษผู้หนึ่งถูกเขายิงด้วยลูกศร ธนูอ่ะยิงธนูมา แต่ว่าในหัวธนูนะเขาใส่ยาพิษไว้ด้วย บุรุษนั้นถูกยาพิษยิงเข้าไป ที่กลางอก ญาติพี่น้องเรียกหมอมาเพื่อทำการผ่าตัด บุรุษนั้นบอกว่าอย่าเพิ่งเอาออก ไปจับคนที่ยิงเรามาก่อน ว่าเขาใช้ธนูอะไรยิงแล้วก็ลูกศรนี้ ใช้ยาพิษอะไรใส่ แล้วคนยิงเป็นตระกูลไหน ตระกูลสูง ตระกูลต่ำ คนพาลหรือจัณฑาล พระเจ้าก็ทรงตรัสว่า <coughs> เขาคงไม่ได้มีโอกาส สืบทราบว่าใครเป็นคนยิงอย่างแน่นอน เขาก็จะต้องตายก่อน นะ เหมือนกัน คนบางคนมัวอ้างวันอ้างเดือน มัวประมาทอยู่ ยังไม่ถึงเวลาหรอกปฏิบัติธรรม ยังไม่ปฏิบัติธรรมนะ อยู่ที่นี่ ยังไม่พร้อมปฏิบัตินะ แล้วในที่สุดพอถึงเวลาจะเอาจริงก็ตายไป ไม่ได้ปฏิบัติ อย่างเงี้ย <coughs> อย่างนี้พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นผู้ประมาท ทรงยกตัวอย่างภิกษุระหว่างไฟไหม้เสื้อผ้าหรือไฟไหม้บนศีรษะ พวกเธอทั้งหลายจักดับไฟไหม้บนเสื้อผ้าหรือศีรษะก่อน ก่อนการเรียนรู้ความจริงที่เรียกว่าอริยสัจสี่ หมู่ภิกษุก็ทรงตรัสว่า เออ ทรงกราบทูลว่า ต้องรีบดับไฟบนศีรษะและดับไฟที่เสื้อผ้าของตนเองก่อนพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าภิกษุ เธอจงอย่ารีบดับ ไฟที่ไหม้บนศีรษะและเสื้อผ้าของเธอ แต่เธอควรจะต้องรู้จักอริยสัจสี่ เรื่องทุกข์เรื่องเหตุแห่งทุกข์เรื่องการดับของทุกข์และหนทางดับไม่ทุกข์ เร่งด่วนกว่า แล้วเธอจะไม่ถูกไฟไหม้ศีรษะ จะไม่ถูกไฟไหม้ที่เสื้อผ้าของเธออีกต่อไป จักละชาติสงสารได้เห็นไหม แต่เราทั้งหลายไม่ยอมหรอกไม่ยอมรู้จักอริยสัจสี่ จะดับไฟบนศีรษะก่อนนะ นี่นี่ความคิดของเรากับความคิดของพระพุทธเจ้ามันต่างกัน นั้นพระเจ้าทรงตรัสว่าเพราะไม่รู้จักอริยสัจสี่ ไม่รู้จักทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค พวกเราและท่านทั้งหลายจึงต้องท่องเที่ยวในสังสารวัฏ ยาวนาน จนแผ่นดินที่เรานั่งอยู่นอนอยู่ทั้งโลกนี้ มีกระดูกเราอยู่ทุกที่เลย สังสารวัฏนี้หาที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่มี มันหายากทรงยกอุปมา เรื่องของ สงสารที่มัน หาเงื่อนงำเบื้องต้นเบื้องปลายไม่มี ว่าเปรียบเหมือนมะม่วง พระราชาได้มะม่วงมา ผลหนึ่งแล้วก็ได้เสวยลูกมะม่วง แล้วก็ทรงพอพระทัยในผลมะม่วงรสของมะม่วง ก็สั่งให้อมาตย์เอาผลมะม่วงไปเพาะแล้วก็ไปปลูก มะม่วงนั้นเติบโตก็ให้ผลให้ลูกคนทั้งหลายได้กินแล้วก็ขอพระราชา เอาไปปลูกนะ ปลูกจนทั่วจนหนักเข้าหาที่สุด ว่าต้นไหนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้ เห็นไหม มัน สังสารวัฏที่มันวนมันมากมากวนจนจำไม่ได้ก็เหมือนจิตเราที่ มันคิด วันหนึ่งหนึ่งมันคิดอะไรไม่รู้จะกี่รอบคิดไปคิดมาก็จำไม่ได้ หรือบางครั้งก็คิดแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆคือเรื่องอะไรพระเจ้าอะไรความพอใจและความไม่พอใจเท่านั้น ถ้าพอใจก็ปลาบปลื้มไม่พอใจก็เครียดแค้น ก็วนไปวนมา จิตนี้มีความคิดเกิดขึ้นเร็วและดับเร็วดุจดังกระพริบตา ภิกษุทั้งหลายอย่าหลงเชื่อจิตจิตนี้หลอกลวงจิตนี้คดโกงนะ ทำให้รักก็ได้ทำให้เกลียดก็ได้ ทำให้หลงไหลก็ได้อย่างเงี้ยจงยกอุปมาว่า ภิกษุเรารู้จักจิต เรารู้จักกายนี้อย่างชัดเจน เหมือน บุรุษ ตาบอดมาตั้งแต่เกิด บุรุษผู้หนึ่งตาบอดมาตั้งแต่เกิด นะไม่รู้จักสี ขาวสีดำสีเหลืองสีคราม พออายุได้ประมาณแปดปี เขาได้ยินบุรุษนั้นกล่าวว่าเสื้อขาวงามตาห่มแล้วเป็นมงคลเป็น ความดี บุรุษตาบอดก็มีความคิดว่าเราอยากห่มผ้าขาว งามตาเป็นมงคลนี้นะ ก็ไปขอแม่กับพ่อแม่กับพ่อก็ไม่ให้ ต่อมาบุรุษนี้ก็เดินเที่ยวตะเวนขอไป ไปเจอบุรุษผู้หนึ่ง จึงเอาผ้าขาวที่เปื้อนเขม่าน้ำมัน แล้วก็ส่งให้ว่านี่แน่พ่อหนุ่ม นี่คือผ้าขาวสะอาดงามตา ขอให้ท่านห่มใส่เถิด บุรุษตาบอดนี้คว้าผ้าเปื้อนเขม่าน้ำมันมาแล้วก็เอามาห่อมาพันที่กาย แล้วก็เดินอวดคนทั้งหลายอวดพ่ออวดแม่ว่านี่แน่พ่อกับแม่ ผ้าขาวงามตาสะอาดนักเป็นมงคลนะ คนตาดีทั้งหลายก็หัวเราะใส่ เพราะว่าบุรุษนี้ห่มผ้าเปื้อนเขม่าน้ำมันนะ ต่อมาบุรุษนี้ แม่กับพ่อและญาติพากัน ไปหาหมอรักษาตา ตาเขาหายสามารถมองเห็นสีดำสีขาวสีเหลืองสีขามได้ รู้จักกลางวันกลางคืนได้ เขาจึงกลับไปดูผ้าขาวงามตาที่เธอถูกบุรุษนั้นหลอก กลายเป็นผ้าเปื้อนเขม่าน้ำมันนะ ภิกษุทั้งหลายบุรุษนั้นจะคิดอย่างไรกับคนที่ หลอกเธอให้ห่มผ้าเปื้อนเขม่าน้ำมันนะ หมู่ภิกษุกราบทูลว่าอยากจะฆ่าเลยแหละมาโกหกเราเอาผ้าเปื้อนเขม่าน้ำมันมาให้เราห่มแล้วก็บอกว่าเป็นผ้าขาวนะ นี่แหละภิกษุจิตนี้หลอกลวงอย่างนี้ คดโกงอย่างนี้นะ หลอกให้รักให้ชังอย่างนี้เห็นไหมฮะผู้เจ้าชี้ไปที่จิตเลย เมื่อจิตมันคิดไปในเรื่องความรักความโลภความโกรธความหลง มันก็มองไม่เห็นโทษนะมันเหมือนคนตาบอดมาตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ย <coughs> จนถึงขนาดพราหมณ์ผู้หนึ่ง ได้เจอพระพุทธเจ้าแล้วก็กล่าวขึ้นว่าข้าแต่ท่านสมณะโคดม ท่านมาเถิดนี่โบราณอาจารย์ครูทั้งหลายกล่าวว่า เป็นลาภจริงหนอการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ พระเจ้าก็เลยทรงตรัสเรื่องนี้กับพราหมณ์ผู้นั้นว่า ท่านนี่เป็นเหมือน <coughs> เด็กตาบอดมาตั้งแต่เกิด ทรงยกเรื่องนี่แหละห่มผ้าเปื้อนเขม่าน้ำมัน เนี่ยท่านไม่รู้จักกายที่เต็มไปด้วยโรค แล้วก็บอกว่ากายนี้แหละยังไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นี่แหละเป็นโรคเป็นลาภ พระเจ้าไม่ใช่คำนี้เป็นคำของพระอรหันต์ พระอรหันต์ผู้ไม่เกิดแล้วนั่นแหละเป็นลาภอันประเสริฐเพราะไม่มีโรคเมื่อไม่เกิดก็ไม่มีโรคแก่เจ็บตายนั่นแหละมันเป็นลาภ แต่ท่านนี่ไม่รู้ กายนี้เต็มไปด้วยโรคการเกิดนั่นแหละเป็นโรคเป็นความแก่ความเจ็บความตาย ท่านยังมาบอกว่านี่เป็นลาภอันประเสริฐนะ พระเจ้าก็เลยทรงตรัสเรื่องเด็กตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดเห็นไหมฮะ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าคำนี้เป็นคำที่ใช้กับพระอรหันต์ ที่ละ ความเกิดได้นั่นแหละจักละชาติสงสารจักพ้นทุกข์ เห็นไหมฮะ อันที่เราไม่พ้นจากทุกข์เพราะว่ายังมีเกิดที่ใดมีเกิดที่นั่นก็มีทุกข์ นะจนถึงขนาดว่าทุกข์ใดๆก็ตาม ที่มีในอดีตก็ตามในอนาคตก็ตามในปัจจุบันก็ตามทุกข์นั้นๆมาจากความพอใจ เพราะว่าความพอใจเป็นมูลเหตุแห่งความทุกข์มันก็คือตัณหานั่นเอง เมื่อเราพอใจมันก็สยบมัวเมาเมื่อสยบมัวเมาเกิดความจับอกจับใจ เกิดความตนีหวงกั้นเห็นไหมการทะเลาะวิวาทขึ้นมาเมื่อไม่ได้ดังใจ เห็นมันก็อารมณ์เดียวเนี่ยรักแล้วก็มาเกลียดเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้นะด้วยเหตุอย่างนี้แหละพุทธเจ้าก็ว่าเนี่ยเลยไม่พ้นจากเกิดแก่เจ็บตาย <coughs> ก็พยม เมื่อวานไปหาหมอ ไปเจอแอร์หมอหน่อยก็เสียงก็เปลี่ยนไปเลย ได้ฉันยาละได้ฉันยา ไปหาหมอเฉพาะทางนะก็ สังขารนี่มันก็คำคล้าแล้ว มันเป็นเหมือนเรือที่ยกขึ้นบกนะไม่ได้ใช้งาน ตากแดดตากลมผุไปผ่อนไป อุดทั้งหัวก็รั่วทั้งหางอุดตรงกลางก็รั่วข้างๆ มันไปข้างหน้าโยม ไม่กลับหลังแล้วชีวิตเราเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวก็เจ็บหูเจ็บตาเจ็บแข้งเจ็บขาอันนี้แหละเป็นทุกขสัจ ที่พระเจ้าทุกข์ในอริยสัจสี่นะทุกข์ เหตุที่เราได้ทุกข์ตัวนี้ก็เพราะตัณหานั่นแหละเรามีความรักความพอใจที่จะเกิด เราก็ได้เกิดมาก็เลยได้สมใจเลย มาแก่มาเจ็บมาตายมานั่งดมอุจจาระปัสสาวะ ทั้งของตัวเองและผู้อื่นมนุษย์นี่เหม็น เราอยู่กับสิ่งเหม็นเราก็บอกว่าหอมนะ แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวนานๆอยู่ไปเข้าหมู่เข้าผูก เข้าเพื่อนเข้าฝูงเนี่ยมันเหม็นมากตัวมนุษย์นี่เหม็นนะ แต่ทั้งโยมผู้หญิงเขาก็หาวิธีแก้การเหม็นด้วยการใส่น้ำหอมนะ มันก็มาเหม็นน้ำหอมแทนนะ ยิ่งมันไม่หอมหรอกมันเหม็นนะ กายนี้ เป็นของไม่สะอาด ไม่สะอาดมาตั้งแต่เดิม ที่เกิดก็ไม่สะอาดนะเกิดมาแล้วก็ไม่สะอาดนะ แล้วก็จะเป็นของเน่าเหม็นพอหมดลมหายใจ คนทั้งหลายก็ต้องรีบเก็บปิดในที่มิดชิด ไม่ให้เหม็น สมัยก่อนก็เอา ถ่านไม้ขีดไฟ ยัดเข้าไปในปากนะแล้วก็เอาไปหาใบฝรั่ง ลูกฝรั่งสุกขี้เลื่อยเอามาใส่โลง ปิดให้แน่นนะ เพื่อไม่ให้เหม็นเน่านะ รอญาติรอพี่น้องกว่าจะมาทำพิธีเผาอย่างเงี้ย <coughs> แต่สมัยนี้ก็นอนตู้แช่นะ กดฟิตแช่แข็งไว้เลยนะ แต่แม้ปานนั้นก็ยังเหม็นนะฮะ <coughs> กลิ่นของมนุษย์นี่เหม็นไปไกลถึงสิบหกกิโลนะ มีเรื่องปรากฏเล่าว่าเทวดาจะเข้ามาเฝ้า จะเข้ามาหามนุษย์ก็ต้องยืนไกลถึงสิบหกกิโล เพราะว่ามันเหม็นมาก กายของมนุษย์นี่เหม็นมาก มันเหมือนอยู่ป่าช้าผีดิบเลยครับว่างั้น อันนี้ ให้เราเข้าใจเห็นว่ากายที่สะอาดของเรามันไม่สะอาด จนถึงขนาดเรามองให้ดีแล้วกายเรานี้ก็เป็นเหมือนถุง <coughs> ถุงพลาสติกนั่นแหละที่ใส่อุจจาระปัสสาวะนะ ถ้าท่อมันแตกตรงไหนหน่อยก็ออกมาเลย บางคนนี่ก็หลอดลมปิดไม่ดี อ้าปากพูดนี่ก็เหม็นเหมือนส้วมออกมาเลย <laughs> อย่างเงี้ย เราก็เห็น ก็เริ่มเป็นหลอดลมอะไรมันไม่ดีมันก็กลิ่นข้างล่างก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย <coughs> อันนี้กายไม่สะอาด นอกจากนั้นพระองค์ก็ทรงสอนให้เราเตือนสติเรา ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่นี้แหละ เพราะว่าสติปัฏฐานสี่นี้เป็นไป เป็นเหตุที่เป็นทุกข์เพื่อจักละชาติสงสาร ละหนทางอันยาวไกลหนทางอันกันดารเลยพระเจ้าว่างั้น สติปัฏฐานสี่มีอะไรคือพิจารณาเห็นกายในกาย พิจารณาไงให้เห็นกาย พระเจ้าก็ทรงสอนให้เราว่ามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ลมหายใจเข้าหายใจออกนั่นแหละคือกาย กายคืออะไรกายคือธาตุ ดินน้ำไฟลมนะพุทธเจ้าใช้คำว่าธาตุธาตุทั้งสี่ ธาตุดินนะนี่กระดูกเนื้อหนังพวกนี้เป็นดิน นะธาตุ ดินน้ำธาตุน้ำก็พวกเลือดน้ำเลือดน้ำหนองน้ำเมือก อะไรน้ำต่างๆที่มันอยู่ในตัวเราถึงน้ำตาลน้ำดี อันนี้เป็นน้ำไฟก็คือการที่ร่างกายมีความอบอุ่นนะ แล้วก็ลมหายใจเข้าหายใจออก ไปจนถึงลมที่เรียกว่าอากาศนะ ในร่างกายในขุมขนเรามีอากาศ ถ้าหลังมียังมีชีวิตอยู่รูขุมขนไม่ปิด ร่างกายนี้ก็จะไม่บวมแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามรูขุมขนปิด อากาศออกไม่ได้มันก็จะบวมอย่างเงี้ย ฉะนั้นศพก็แปลว่าพีหรือแปลว่าอ้วนแปลว่า เน่าอย่างเงี้ย ฉะนั้น การที่เรามีสติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนี้ก็คือเห็นลมหายใจเข้าหายใจออกนั่นเอง หรือพิจารณาเห็นเวทนาอารมณ์ที่ไปเกาะสุขหรือทุกข์หรือเฉยๆ มันดับ พิจารณาเห็นจิตที่เกาะเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องเกิดเรื่องดับ พิจารณาเห็นธรรมารมณ์ที่มีสภาวะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป สี่ฐานนี้โยมจะจับเอาฐานใดฐานหนึ่งก็ได้จับให้มั่น แล้วมันก็รวมไปหากันเอง อันนี้เป็นทางสายกลางเป็นไปเพื่อความละ ชาติสงสาร อันนี้คือพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ นั้นเราจะทำอะไรอะไรก็ตามญาติโยมอาตมาว่าลมหายใจนี้ทำได้ ทุกที่ นะเช่นพุทธเจ้าอ่ะภิกษุแม้จะยืนปัสสาวะหรือนั่งปัสสาวะ ขณะฉันขณะทำงานก็สามารถเจริญสติปัฏฐานสี่ได้ มารดาแม้ขณะกอดบุตรอยู่ก็สามารถเจริญสติปัฏฐานสี่ได้ <coughs> ถึงขนาดนั้นโยม มันง่ายขนาดนั้นนะ แต่เราไม่อยู่ไม่รู้โยม ทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโยมผ่านหรือโยมมงคลนะ โยมมาลีนะ ก็ตามเถอะที่ <coughs> เราเห็นอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ย <coughs> มัน เราไปเห็นแต่อื่นเนี่ยไม่ค่อยเห็นลมหรอกเราหายใจที่งานวันหนึ่ง หลายหมื่นหลายแสนครั้งนะ หายลมหายใจเข้าเนี่ยไม่รู้หรอกไม่รู้แต่เรื่องอื่นเนี่ย พระเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อไรก็ตามเธอทิ้งลมชื่อว่าไม่บริโภค อมตะ ชื่อว่าเป็นผู้ประมาทเห็นไหมฮะ <coughs> นั่นพุทธเจ้าจึงสอนให้เราอยู่กับลมนะ เมื่อเราอยู่กับลม พุทธเจ้าว่าวันหนึ่งสองหนสามหนก็ได้ยังชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติ เป็นผู้ไม่ประมาทนะแต่ผู้ใดทิ้งลม ทิ้งสติปัฏฐานสี่ชื่อว่าผู้ประมาท เห็นไหมฮะ อันนี้หลักประมาทประมาทเช่นเราวันวันหนึ่งแล้วก็วุ่นวุ่นแต่เรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี้ จนลืมไปว่าเราจะต้องตายนะ จะเอาอะไรมากมายชีวิตเงินทองทรัพย์สิน โยมก็คงเห็นเดี๋ยวนี้มันมีคลิปนะอาจจะมาเห็น โฆษกบางคนกำลังยืนอ่านอยู่ดีๆฟุบตายไปเลย กำลังนั่งอยู่บนโต๊ะ กำลังจะประกาศไปประกาศมาอ้าวฟุบตายพอดีอย่างเงี้ย มันจะโยมจะเห็นได้เลยในในเดี๋ยวนี้มันมีคลิปมี สื่อให้เห็นว่าคนเราตายได้หลายรูปแบบเลย นั่นอย่าประมาทในชีวิตที่ต้องมีการแตกสลายไปอย่างนี้ เมื่อเราไม่ประมาทเราจะละชาติสงสารพ้นจากที่สุดแห่งทุกข์ได้ คือเดินตามมรรคมีองค์แปดมีสติอยู่กับลมหายใจนี้เอง ทางเส้นนี้แหละ พ้นทุกข์แน่นะ ก็ขอโมทนากับญาติโยมที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดหกท่านด้วยกัน ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญด้วยธรรม เจริญด้วยธรรมคือมีสติอยู่กับลมหายใจนี่แหละ ขอเจริญพร